บทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปัโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตโรปุริสธรรมสาริเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุษย์นังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพระควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้บทสรรเสริญพระธรรมคุณสวาขาโตพระควาตาธรรมโมพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปนญญิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตโพวินยูฮีติเป็นสิ่งที่ผู้รู้พึงรู้ได้เฉพาะตนดังนี้บทสรรเสริญพระสังฆค,คุณสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังคโค สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังคโคสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังคโค สงสาวกวของพระผู้มีพระภาคเจ้าโมใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสงสาวโวของพระผู้มีพระภาคเจ้าโมใดปฏิบัติสมควรแล้วยาติทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัฐาปุริสปุขราคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษเอสัพควะโตสาวกสังคโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนโยเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหูเนโยเป็นผู้ควรแก่สการะที่จัดไว้ต้อนรับทักขิเนโยเป็นผู้ควรรับทักษินาทานอัญชรีกรณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชรีอนุตรังบุญยะเขตตังโลกสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้